เกมสุดคลาสสิกเวอร์ชั่นมือถือ Maple Story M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  โอ้ มี Echo ด้วย Maple Story M เป็นเกม MMORPG Side-Scrolling จากค่าย Nexon ที่ได้ยกเอาเกม Maple Story ที่เราคุ้นเคยจากบนเครื่อง พี ซี มาลงบนมือถือ ใครที่คิดถึงเกม Maple Story เวอร์ชัน พี ซี แนะนำเลยครับ เพราะเหมือนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกและระบบต่างๆ ที่แตกต่างจาก พี ซี และเห็นชัดเจนก็คือระบบ Auto Bot ครับ ซึ่งทำให้ผู้เล่นสามารถปล่อยบอทได้ สบาย จริงๆ เกมนี้เปิดมานานแล้วครับ แต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสได้เล่น ต้องบอกว่าเล่นปุ๊บติดปั๊บ และเนื่องจากเป็นมือใหม่ครับ ก็เลยต้องค่อยๆทำความเข้าใจ ใช้เวลาพอสมควรเลยครับคนนี่คือพลังตาหวานนะ ไม่ใช่แค่ตัวละครนะครับ ชื่อก็ตาหวานเห็นปะนี่ซามูไรตาหวานมังกรตาหวานนะครับ เป็นกองทัพตาหวานไงแบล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 แล้ววันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นตามนะครับสำหรับมือใหม่นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ครับว่ามือใหม่ควรต้องรู้อะไรบ้าง จะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน การันตีด้วยประสบการณ์ในการเล่นมากกว่า หนึ่ง ล้านชั่วโมง
เป็นล้านเลยอะพี่
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ หนึ่ง อาชีพแนะนำสำหรับเกมนี้มีอาชีพมากมายเลยครับ ดูดิ เลื่อนจนนิ้วจะล็อกอยู่ละ แต่ผมได้คัดอาชีพที่เหมาะกับมือใหม่มาให้ครับ อาชีพที่แนะนำตรงนี้เลือกมาให้เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าในการปั้นครับ และเล่นได้ไม่ยาก หนึ่ง เอลาน อาชีพนี้ดูดเลือดได้ครับ ดูดแบบจวบจวบเลย คนหรือยุงวะ แล้วเวลาตีธรรมดาครับก็แรงมากๆ ใช้การตีปกติฟาร์มได้เลย เวลาตีปกติอาชีพนี้ครับจะออก passive skill ด้วยไม่ใช้ mana ดังนั้นทำให้เราประหยัดเลือดและ mana ครับทำให้เราประหยัดยามากๆ สอง อีวาน เป็นอาชีพที่ทรงพลังมากๆครับและยังฮิตตลอดกาลเพราะ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆครับเมื่อเทียบกับอาชีพอื่น อาชีพนี้มีมังกรช่วยตีด้วยนะ มังกรก็มี skill ต่างๆครับ เช่นปล่อยสายฟ้าได้ด้วยอย่างกับปิกาจู อย่างที่บอกครับ อาชีพเกมนี้มีเยอะมากๆ แต่ยังไม่พอครับ เขามีอัปเดตอาชีพใหม่มาอีกครับ ก็คือฮายาโตะซามูไรนั่นเองโคตรเท่ไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาหรือก็ใช้ skill ครับ มีความเป็นซามูไรมากๆเลยครับผม ซึ่งถ้าใครเล่นอาชีพซามูไรตอนนี้ครับ เขามีกิจกรรม support ด้วย เป็นกิจกรรมของขวัญแด่เหล่าซามูไรครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ เงื่อนไขครับก็คือเติมแพ็กเกจครับ New Crystal Hayato Grows นั่นเองครับ และต้องเล่นจนเก็บครบ ห้าพันหกร้อย คริสตัลครับจากแพ็ค แล้วก็แชร์และแท็กเพื่อนครับ เพิ่มโอกาสชนะได้รางวัล มี Google Form ให้กรอกด้วยนะครับ พร้อมกับส่งหลักฐานที่สะสมคริสตัลครบแล้วครับ รางวัลเขาจะเป็นเซตของขวัญ ห้า ชิ้นนั่นเองนะครับผม ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าร่วมได้เลยครับ สอง สิ่งที่ต้องรีบทำต่อวัน เกมนี้ครับ เน้นหลักๆ คือการเก็บเลเวลครับและการทำของ พอยิ่งเลเวลสูงขึ้นครับ เลเวล skill เราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ damage เรารุนแรงมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถเก็บเลเวลได้จากการทำ quest ครับ quest หลักครับทางซ้ายมือเลยทำจน เราไม่สามารถทำได้ครับ รวมถึงทำ quest ประจำวันที่มีให้ทำครับ ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ แค่กดไปที่หน้า quest ประจำวันครับ แล้วก็คลิกนะครับ แล้วระบบของเกมนะครับ ก็จะลิงก์เราไปสิ่งที่ต้องทำแล้ว การทำใน quest ประจำสัปดาห์ครับ ก็สามารถทยอยทำต่อวันได้แต่จริงๆครับทำวันเดียวก็เสร็จแล้วครับผม และสุดท้าย quest ล่าประจำวันครับ เป็นการล่า monster ครับซึ่งทำได้ไม่ยากเลยครับ เราก็ดูครับว่าเขาให้ล่าตัวอะไรบ้างแล้วกดคลิกไปมันก็จะแนะนำครับว่าไปที่ดันไหนล่า ล่า ล่ามอน ฮ่าฮ่าสยบแพ้วเท้ามังกรของข้าเวอร์อะ <laughs> มังกรไม่ได้โจมตีข้างหน้าอย่างเดียวนะมันโจมตีมีทั้ง map ด้วยนะ นี่เนี่ยจริงๆตอนนี้น่ะเราไปทำอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมแบบจะเปิดทิ้งไว้ดูเพลินๆก็ได้หรือเราไม่ต้องเปิดโปรแกรมอันนี้ไว้อะคือเปิดไปแล้วแล้วเรากด auto ไปแล้ว เราก็ไปทำนู่นทำนี่อย่างอื่น เราไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าจอนั้นไว้ก็ได้นะคุณผู้ชมนี่นี่คือข้อเกมของเกม Maple Story M นะแล้วเสร็จแล้วพอมันเสร็จแล้วหรือว่าตัวละครเราตายอะอะง่ายๆ มันก็จะแจ้งเตือนในแอปเรานะครับว่าตายแล้วนะจ๊ะเข้ามาดูด้วย หรือเสร็จแล้วนะจ๊ะเข้ามาดูด้วยง่ายไหมโคตรดีอะ user friendly มาก ต่อไปคืออาวุธครับ อาวุธจะมีหลายระดับครับ ยิ่งระดับสูงขึ้นครับ damage จะยิ่งสูงขึ้น ซึ่งระดับอาวุธที่แตกต่างกันเนี่ยแม้เพียงขั้นเดียวครับความสามารถก็ต่างกันพอสมควรเลยครับ โดยเราสามารถใช้ผงอาวุธนะครับมาอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะครับผมสามครับ dungeon ที่จำเป็นจริงๆเกมนี้มี dungeon เยอะมากครับ แต่จริงๆถ้าเราลงอะไรได้ก็ควรลงให้หมดครับผม แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ให้ลงดัน Monster Carnival ครับ เพราะว่าได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะผมบอกแล้วนะครับว่าเลเวลนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆ และต่อไปครับก็คือ Elite Dungeon ครับ ให้ลงระดับ Hard ครับ เพราะเราจะได้ผงอัปเกรดอาวุธมาเยอะพอสมควรเลย เพื่อเราจะได้มาอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองครับ เอาละเรามาถึงห้องบอสแล้วคุณผู้ชมมาดูว่าบอสจะต้านทานพารานุภาพของทีมเราได้แค่ไหน แต่เราเก่งแล้วว่าดิดูนะบึ้ม <laughs> เลือด เลือดเป็นน้ำไง Perfect. สี่ เล่นตัวรองเกมนี้มีประโยชน์ปกติครับ โดยเกมทั่วไปเนี่ยตัวรองเนี่ยจะแยกกับตัวละครหลักไปเลยนะครับ แต่เกมนี้ครับมีระบบ link skill ครับ ยิ่งเรามีตัวรองในเลเวลที่กำหนดมากครับ ตัวละครหลักของเราจะยิ่งเก่งมากขึ้น ดังนั้นเวลาเราเล่นตัวละครหลักตันครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นตัวละครรองเพิ่มขึ้นมาได้ครับทำให้การเล่นตัวละครรองสนุกมากขึ้นทำระบบแบบนี้จะได้นอนปะ ห้า ระบบ Star Force นี่พลังแห่งดวงดาว Star Force คือการนับจำนวนดาวครับ โดยจะคิดจากการตีบวกรวมกันทั้งตัวครับ ซึ่งถ้ามีเยอะครับ จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นครับ และจำนวน Star Force ก็จะเพิ่ม status ต่างๆ ให้มากขึ้นด้วย ดังนั้นพยายามอัปเกรดอาวุธให้เยอะๆที่สุดครับ Star Force ยิ่งเยอะจะทำให้เราเข้าสู่ dungeon ที่เลเวลสูงขึ้นได้ครับ หก ค่า potential ตรงมุมของอุปกรณ์ครับที่จะเป็นสีต่างๆครับ โดยที่จะมี สี่ ระดับด้วยกัน ถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์ในตลาดควรซื้อตั้งแต่สีส้มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีสีฟ้าครับหรือเป็นสายฟรีและอยากจะอัพระดับ potential ครับให้มากขึ้น ก็สามารถใช้กล่องคิ้วครับที่ได้จากการย่อยอุปกรณ์ ซึ่งปริมาณในการใช้กล่องคิ้วครับก็จะแตกต่างกันไปแต่ละระดับนะครับผม เจ็ เจ็ด ระบบ auto ครับ อย่างที่บอกครับเกมนี้ครับมีระบบ auto bot ครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกสถานที่ครับในการปล่อยบอทได้ครับ โดยเลือกจากที่ที่เราปล่อยบอทและเราไม่ตายครับ คือปล่อยทั้งวันยังไงก็ไม่ตายครับทำให้เราเก็บเลเวลได้เร็วขึ้น แนะนำให้เข้า dungeon Adventurous Training Ground ครับ สามารถเปิดบอทได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะ บอกตรงๆว่าผมเล่นแค่วันเดียวคือเลเวลร้อยเลยครับผม แปด พยายามดูกิจกรรมในช่อง Official ครับ เพราะมีกิจกรรมแจกเยอะมากๆครับ อย่างช่วงนี้ครับเขามีกิจกรรมยาวๆเลย มาไล่ดูในแต่ละสัปดาห์ครับ สัปดาห์ที่หนึ่งครับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ บิงโกแฟนพันธุ์แท้ Maple Story M ครับ ผู้เล่นต้องชนะบิงโกครับ ที่ทางทีมงานครับ ส่งรูปบิงโกให้ และส่งรายละเอียดตัวละครให้ทางคอมเมนต์ครับ แล้วก็กด like and share เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะรางวัลครับ รางวัลครับจะเป็นดาเมียน acrylic standee นั่นเองครับผม สัปดาห์ที่ สอง ครับ วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคม เฟ้นหาสุดยอดไฮยาโตะนะครับ สัปดาห์ที่ สาม ครับ วันที่ แปดถึงสิบสี่ สิงหาคมครับ Cosplay Contest ฉบับเมเปิลครับส่วนกิจกรรมสุดท้ายในสัปดาห์ที่ สี่ ครับ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมใครเป็นแฟนคลับเกม Maple เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ยินดีจะตอบให้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นกันครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ